มีใครเคยฟังเพลงนี้บ้างแล้วครับ จริงป่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังนะเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าถ้าไม่นับ ไม่นับวันที่ไปร้องเพี้ยนๆอยู่บนรายอยู่บนเดอะสตาร์นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นก็มีอีกรายการนึงก็คือรายการสามหนุ่มสามมุมนะครับซึ่งยังไม่ออกอากาศเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะเป็นการร้องเพลงนี้ที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าถ้าใครอยากจะฟังขอเสียงดังหน่อยนะ เออเป็นกำลังใจกำลังใจมากนะครับ นะถ้างั้นก็ อยากฟังแล้วใช่ไหม ใครร้องได้ก็ร้องนะครับผมขอบคุณมากครับงั้นไปฟังกันเลยครับกับเพลงเธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรักนะ
เธอ เปรียบเป็นดังแสงไฟ ที่มาฉายส่องให้ฉันได้มองสุดทาง ในเวลาที่ใจฉันท้อ รอจนเจอความหวังแค่เธอนั้น ที่อยู่ข้างๆกาย ลม โบกเมื่อไรหนาวเย็น ไม่ได้รู้สึก หนาวข้างในจิตใจ ไออุ่นเธอที่มีให้ฉัน วันนี้มันห่มหัวใจ มีอะไรซ่อนไว้ที่ไม่เคยบอกกับเธอ เธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก และอยากจะบอกเธอคือทุกสิ่ง เพียงขอให้รู้ว่าใจหนึ่งดวงนี้ ไม่ทิ้งให้เธอต้องอยู่ลำพังจากนี้จนตาย ยังไงจะมีแต่เธอเท่านั้น ฉันปฏิเสธที่จะไปรักใคร ได้ยินไหม ชีวิตจะอยู่ตรงนี้ตลอด และจะย้ำตลอดมีแต่เธอทั้งหัวใจ
ขอบคุณมากนะ
ผ่านเข้ามา หลายคน ก็แค่ฝันผ่านพบแล้วเดินจากไป มีแต่เธอคนเดียวคนนี้ ที่ไม่เคยจากฉันไปพอเข้าใจใช่ไหมที่ฉันรู้สึกกับเธอ เธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก และอยากจะบอกเธอคือทุกสิ่ง แค่ขอให้รู้ว่าใจหนึ่งดวงนี้ ไม่ทิ้งให้เธอต้องอยู่ลำพังจากนี้จนตาย ยังไงจะมีแต่เธอเท่านั้น ฉันปฏิเสธที่จะไปรักใคร ได้ยินไหม ชีวิตจะอยู่ตรงนี้ตลอด และจะย้ำตลอดมีแต่เธอที่หัวใจ
ครับผมเพลงนี้นะครับก็ได้เครื่องสายเพราะๆนะครับจากเรดิโอนะฮะเอามาเล่นให้ด้วยครับผม คิดว่าทุกคนควรจะร้องฮุกได้นะได้ใช่ไหมครับ ถ้าได้นะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมไหม พร้อมไหมครับ
เธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก และอยากจะบอกเธอคือทุกสิ่ง แค่ขอให้รู้ว่าใจหนึ่งดวงนี้ ไม่ทิ้งให้เธอต้องอยู่ลำพังจากนี้จนตาย เคยดียังไงในชีวิตฉัน ขอปฏิเสธไม่ยอมให้หัวใจ รักคนไหน ชีวิตจะอยู่ตรงนี้ตลอด และจะย้ำตลอดมีแต่เธอที่หัวใจ จะมีแต่เธอ ฉันสัญญา
ขอบคุณมากครับ นะฮะถ้าถ้าชอบเพลงนี้นะก็อย่าลืมไป อขอจากคลื่นวิทยุด้วยนะครับจะได้ช่วยให้เพลงนี้ขึ้นชาร์ตด้วยนะ <laughs> แอบขอนิดนึงนะครับก็